สวัสดีเราชื่อจริงใจ ที่จริงแล้วแม่เราจะให้ชื่อเจเจีย แต่คนในบ้านเสียงส่วนมากดันชอบชื่อจริงใจมากกว่า เราเลยได้ชื่อจริงใจไปโดยปริยาย โอ้ยอี ถังขยะอยู่ใกล้นิดเดียวเอง ทำไมกันนะ ไม่เอาไม่เอา It must be a good day for me. เรามีเพื่อนสนิทชื่อถ้วยฟู เป็นคนตรงๆ แต่ก็จริงใจเหมือนชื่อเราเลย
Hi, my nickname is ถ้วยฟู Thank you.
อุ้ยกินอะไรอ่ะ ไปจ้าเพื่อน
Hi, my nickname is ธัญญา
My nickname is มัดหมี่
My nickname เจ้าจอม
จริงใจยังมีเพื่อนที่จริงใจอีกตั้งสามคนแน่ พวกเราน่ะ ชอบการเป็นจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์มาก อีกทั้งยังรักการเรียนหมั่นเพียรหาความรู้อีกด้วย
โอ๊ยเจ็บนะเว้ยใครวะ
ไม่คิดว่าจะโดนอ่ะ เจ็บมากไหม
เจ็บตัวไม่เท่าไหร่ แต่เจ็บใจสิมากกว่า เอาขยะไปทิ้งด้วย
ดีใจปะเนี่ย
แม่
และนี่คือ One Day Diary of จริงใจ